สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Meaw reviewbook นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตนิยายเรื่องบุรุษเต้าหู้สะท้านภพนะคะ เขียนโดยอาหลันนะ อันนี้ก็ตีพิมพ์ในสำนักพิมพ์เป็นหนึ่งสำนักพิมพ์นะคะเอ่ออยู่ในหมวดนิยายวายแล้วก็มีทั้งหมดสองเล่มนะคะ ตอนนี้ถูกตีพิมพ์เป็นหนังสือแล้วนะ ถ้าใคร เอ่อที่ตามอ่านแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปสนับสนุน คนเขียนด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีขายแล้วนะ แล้วก็เหมือนเราจะรีวิวนิยายเรื่องนี้ไปแล้ว แต่ว่าเพราะว่าเขาเขียนจบแล้วนะคะ เราก็อยากจะสนับสนุนเขานะ ก็เลยมาช่วย <laughs> มาช่วยกระจายข่าวว่า เออ เขามีพิมพ์ขายแล้วนะคะ เป็นสองเล่ม box set ด้วยนะคะ นิยายอันนี้จากหน้าเว็บของ ซี เอ็ด Book นะคะ ขายในราคา แปดร้อยห้าสิบ กับอีก ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ ถ้าขายในเว็บ แต่ถ้าหน้าร้านรวมกันก็คือ แปดร้อยเก้าสิบห้า บาท อยู่ในหมวดนวนิยายจีน boy love นะคะ เป็น นวนิยายชายรักชายนะ อันนี้ก็สนับสนุนคนเขียนเขาได้นะคะ ทั้งซื้อจากร้านของ ซี เอ็ด หรือว่าซื้อในเว็บของเขานะคะ วันนี้ก็ คิดว่าน่าจะมาอัปเดตเท่านี้แหละค่ะ เพราะว่าดีใจนะคะที่เห็นมันถูกตีพิมพ์แล้วนะ แล้วก็ส่วนตัวชอบนิยายเรื่องนี้นะคะ ก็เลย ก็เลยมาอัปเดตให้ แล้วก็ เหมือนว่าจะมีคนทั้งรีวิวทั้งสปอยแล้วนะคะ เราก็จะขอข้ามส่วนนั้นไปนะ เพราะว่ามีคนทำไปแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปสนับสนุนอารันนะคะ ให้กำลังใจนักเขียนด้วยการสนับสนุนหนังสือเขานะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย